มาเริ่มกันแล้วต่อไปครับน้องหมูแฮมครับ
ใช่แล้วฮะลุงฮะเอาแล้วฮะต่างคนต่างสับฮะ แล้ว
โอ้เลยขี้โอ้โหแม่งไม่ทันภาคอะไรเลยครับตอนนี้
มีเวลา
ใช่
ขอบคุณข้อมูลจากโอริโอด้วยครับฝั่งซ้ายเป็น ฮาร์เปอร์เนาะส่วนฝั่งขวาเป็น JP เรามาดูกันว่าใครจะเป็น คนได้อาวุธชิ้นนี้ไปนะครับสำหรับแชมป์ตัวนี้
แต่เมื่อวานนะลุงฮาร์เปอร์เขาทำไว้ได้ดีมากนะคะไม่รู้ว่าลุง JP เขาจะแบบว่า
โอเคครับรอบที่
พัฒนาฝีมือจาก
ทั้งคู่พร้อมแล้วนะคะ
ซีซั่นที่แล้วมากขนาดไหนต้องลองดูฮะ
โอเคครับหมูแฮมมาเริ่มกันราวที่หนึ่งแล้วครับตอนนี้
ใช่ฮะ เอาละลุงฮาร์เปอร์วิ่งเข้าไปแล้ว แล้วจามฮะ
จาม แลกกันไปครับตอนนี้โอ้โห
แต่ลุง JP มีการ back step ด้วยนะลุงฮะ
ถูกใช่ครับตอนนี้เหมือนพี่ JP จะนำอยู่นะครับเป็นฮาร์เปอร์ที่กลับตีตื้นขึ้นมาฮาร์เปอร์สวนเข้าไปได้หนึ่ง
ฮาร์เปอร์ทำสับหลัง
สอง
โอ้โหปาดไม่โดนนะ
JP ได้มาอีกหนึ่งครับ
ไม่โดนนะJP
ตอนนี้แลกหมัดกันไปกันเลยครับตอนนี้
แล้วปาดอะฮาร์เปอร์ปาดไปเมื่อกี้ ฮาร์เปอร์ทำไงฮาร์เปอร์
บูเข้ามาครับ
แล้ว
ใช่ไหมครับ
JP น่าจะคลิกฮะ
JP
เมื่อกี้เห็นอะไรไหมฮะเมื่อกี้เห็นอะไรไหมฮะเมื่อกี้ บูลลมขวานครับมาแล้วฮะบูลมขวาน
ใช่ครับเหมือนทางคุณอะไรนะ ฮาร์เปอร์บูทไปครับ
ใช่ฮะ
บูลมขวานไงครับพี่คิวเมื่อกี้
0นะคะ
ก็คืออย่างที่เห็นครับว่าต้องแบบ คือต้องเรียนมาครับแบบเมื่อกี้ครับแล้วโดนเต็มๆฮะแต่ว่าเสียดายจริงครับโดนสวนมาเข้า
โดนสวน
ขึ้นนำก่อนนะ
มีหลายท่ามากครับสำหรับฮาร์เปอร์ครับเมื่อกี้ที่โชว์มา
รอบที่สองนะคะ
มารอดูกันว่าทางด้านของ JP จะมีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมอีกไหมฮะ
ขอบคุณข้อมูลจากพี่คิวด้วยครับตอนนี้มาเริ่มกันราวที่สองแล้วครับหมูแฮมครับ
ใช่แล้วฮะแล้วต่างคนต่างสับฮะ แล้วยังไงฮะไป step กลับมาฮะกัน แล้วโอ้โห JP โดนสับฮะ แล้ว JP
ตอนนี้เหมือนฮาร์เปอร์เป็นคนฝ่ายนำครับสับสามนะครับตอนนี้
ใช่แล้ว
JP ก็ไม่ยอมเหมือนกันสี่ครับฮาร์เปอร์ได้ไปสี่
ใช่ฮะฮาร์เปอร์สับ JP ไม่โดนฮะ
หกแล้วครับแต่ตอนนี้เข้ามาจังหวะที่เจ็ดยังไม่ได้ครับ
ไม่โดนฮะฮาร์เปอร์สับไม่โดนฮะ
ฮาร์เปอร์ปั๊มไปก่อนครับจังหวะนี้
ปาดไม่โดนด้วยฮะลุงฮะ ต่างคนต่างไม่โดนฮะ
ตอนนี้เหมือน JP จะไล่ต่อแต่ฮาร์เปอร์สวนกลับมาได้ครับตอนนี้
แต่ดูเหมือนฮาร์เปอร์จะมี step มากกว่าฮะตอนนี้
ใช่ครับ ตอนนี้ฮาร์เปอร์ไล่อย่างเดียวครับฮาร์เปอร์ไม่ทดไล่มาแล้วเป็นฮาร์เปอร์ที่เก็บไปได้แล้วครับตอนนี้เป็น1-1ครับหมูแฮมครับ
ถูกต้องแล้ว
ฝากนักพากย์เรียกชื่อหน่อยนะฮะจะได้ไม่ทับกันนะ
ได้ครับได้ครับ
โอเค จริงฮาร์เปอร์เขาต้องย้ายฝั่งไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ถูกแล้วครับถูกแล้วครับถูกแล้ว
ใช่ไหมโอเค
เดี๋ยวเขาสลับเลยใช่ไหม
ทางนี้พร้อมครับ
ตอนนี้ผมกำลังพยายามเล็งอยู่ว่าฝั่งไหนฮาร์เปอร์ฝั่งไหน JP ครับ
ใส่
ฝั่งซ้ายมือจะเป็นลุง
แดงเหมือนกันทั้งคู่เลยครับ
ฝั่งขวามือจะเป็นลุง JP แชมป์เก่าของเราฮะ แต่ดูเมื่อกี้นะคะเหมือนจะมี step มากกว่านะคะลุงฮาร์เปอร์ฮะ
ใช่ครับจังหวะ back step ของเขานี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ
ใช่ฮะแต่ไม่ใช่ว่าลุง JP ไม่มี step นะคะมีฮะแต่ว่าเหมือนไม่โดนนะกลับมาแล้วไม่โดน
มาครับต่อที่เราที่3ครับ
ใช่
เราที่4ครับคุณแอม
ใช่ฮะแล้วต่างคนต่างจำรอบนี้เป็นลุง JP เล่น back step แล้วได้ฮะ แล้วลุง JP จะทำไงลุง JP วิ่งมา step แล้วกลับมาฟันอีกทีนึงฮะแล้วฟันอีกทีนึงฮะ แล้วโดนด้วยฮะ ยังไงฮะลุงฮะโอ้เขางัดไม่ขึ้นฮะลุง
ตอนนี้งัดไม่ขึ้นครับตอนนี้จังหวะนี้ฮาร์เปอร์ไล่เข้ามาแล้วสวนกันได้คนเดียวทีครับตอนนี้ครับหมูแฮมครับ
ใช่แล้วฮะยังไงฮะ ไม่โดนฮะลุง JP ตามกลับมาสับฮะแล้วเขาได้ฮะแต่ลุงฮาร์เปอร์เขาปาดแล้วไม่โดน
จะทายว่าใครชนะ
แต่ไม่โดนฮะยังไงฮะเขาจะงัดขึ้นมาแต่มันไม่โดนฮะลุงฮะ
ใช่ครับถูกต้องครับตอนนี้เป็นฝั่งฮาร์เปอร์ที่ไล่อยู่ตอนนี้ JP ฟาดหลังไปถึงสองทีแล้ว ฮาร์เปอร์ขี้ครับตอนนี้โอ้โห
เรียบร้อย
ขึ้นนำไปเป็น3-1แล้วครับตอนนี้สำหรับฮาร์เปอร์
ใช่ฮะ
บูกันอยู่นานครับบูไม่โดนครับรอบนี้คือ วิธีที่ง่ายนะสำหรับการบูทขวาหรือว่าทางด้านของมาเชเต้นะครับมองไปที่ขาซ้ายนะตอนปั๊มยาแล้วก็บูทเลยนะครับแต่ต้องอยู่ด้านหลังนะถึงจะเข้าไปตีด้านหน้านั่นเองนะครับในการบูทมาเชเต้หรือว่าขวานนะ
ขอบคุณข้อมูลสำหรับ
นำไปก่อน
ขวานของโอริโอด้วยนะครับ พี่คิวคิดว่าคู่นี้เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
จากที่ดูก็คือผมมองว่า skill การเล่นเนี่ย skill play เนี่ยทางด้านของฮาร์เปอร์ตอนนี้น่าจะ ค่อนข้างร้อนแรงกว่านิดหนึ่งแต่ทั้งนี้ก็เป็นทางด้านของ JP ก็เป็นนะก็เป็นทุกท่าเหมือนกันแต่ว่าเขาออกอาวุธได้ดีกว่าครับสำหรับทางด้านฮาร์เปอร์ครับ
ใช่แล้วฮะลุงคิวฮะ ขอบคุณฮะ เอาละฮะตอนนี้
มาเริ่มกันต่อครับที่ราวที่5
ใช่ฮะ
อันนี้แลกกันเป็นคนละทีครับหมูแฮมครับ
ไปเป็นลูกฮาร์เปอร์ลูกฮาร์เปอร์ไม่โดนฮะลุง JP ทำไงลุง JP วิ่งหนีแต่โดนฮะยังโดนไม่โดนฮะ เอาละฮะเขาจะงัดขึ้นมาได้ไหมโอ้เขางัดได้ฮะลุงฮะ
ใช่ครับแล้วเมื่อกี้ฮาร์เปอร์บูทลมเข้ามาแล้วตอนนี้พี่ JP สวนไป2ที แล้วตอนนี้ฮาร์เปอร์บูทเข้ามา
แล้วลุง JP สามฮะเอาไงฮะลุง JP จะเขาไม่งัดฮะ
แลกกันไปครับระหว่างฮาร์เปอร์กับ JP ครับหมูแฮมครับ
ไม่โดนฮะลุงฮะ เขาปาดฮะ ลูกฮาร์เปอร์สับ สับอีกทีหนึ่ง เอาละฮะต่างคนต่างสับฮะต่างคนต่างมี step ฮะ
ใช่ครับหมูแฮมตอนนี้น่าเป็นฝั่งทาง JP ที่ได้เปรียบอยู่ครับตอนนี้
ใช่แล้วฮะ แล้วลุงฮาเปอร์ตามจามฮะ
แล้ว ฝั่ง JP ก็กลับไม่ปล่อยเลยครับตอนนี้
ใช่ฮะตามจัวโอ้โหหลังแตกไปเรียบร้อยแล้วฮะ
สกอร์เป็น4-1แล้วครับตอนนี้หมูแฮมครับ
โอ้โหน่าจะคันจมูก
ธรรมดาเลยนะ
เรียกว่าน่าจะคันจมูกทั้งคู่เลยครับจามกันไม่หยุดเลยนะเมื่อกี้นะฮะโอ้โหคัน
คนละจามกันครับ
อ๋อเอาตัวทีเอาตัวที
หลายทีแล้วเมื่อกี้นี้
ใช่ฮะตลกแล้วฮะตรงนี้
ขอข้อมูลขวานของคู่นี้หน่อยครับโอริโอว่าเชิงแต่ละคนเป็นยังไงบ้างครับ
คือจะบอกเลยครับคือ JP เนี่ยจังหวะ boost ลมแม่นกว่าครับแต่ว่าฮาร์เปอร์ เฮ้ยผมบอกว่าฮาร์เปอร์แก boost ลมแม่นกว่าแต่ว่า JP เนี่ยจะได้ช็อตไล่หลังแต่ว่าซึ่งไล่หลังฮาร์เปอร์แกตั้งรับได้เหมือนคู่เมื่อกี้เลยของคู่เอดิโตะคือยาหมองไล่หลังมาแต่เอดิโตะแกหันไปสวนไม่ได้วิ่งหนีทำให้จังหวะของฮาร์เปอร์เนี่ยแกได้ win มานั่นเองครับ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลครับ มาเริ่มกันแล้วต่อไปครับน้องหมูแฮมครับ
ใช่แล้วฮะลุงฮะเอาละฮะต่างคนต่างสับฮะ
เอาเลยขี้โอ้โหแม่งไม่ทันภาคอะไรเลยครับตอนนี้
ยังไม่ทันภาคเลยฮะตอนนี้
เป็นสกอร์เป็นเท่าไหร่นะ5-1ใช่ไหมครับ
น่าจะใช่นะฮะ ตอนนี้ฮาร์เปอร์ชนะไอสกอร์นำไปเรียบร้อยแล้วฮะ นี่มีการสลับฝั่งกันเกิดขึ้น
ใช่ครับตอนนี้เป็นฮาร์เปอร์ขึ้นเป็น match point ของฮาร์เปอร์แล้วนะครับ
คือไม่อยากพูดเลยนะครับแต่ว่าสำนักโอ้ถ่าย JP ไว้เนี่ยรอบแรก
รอบที่6นะครับ
อยากเผาสำนักว่ะ
พร้อมแล้วเริ่มครับ
รอบที่6เริ่มแล้วฮะลุงฮะ
แค่4-1อยู่ใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่
5-1ครับ5-1
เอาละ ต่างคนต่างจาม แล้วลุง JP จับไม่โดนฮะลุง JP โดนสับตามหลังเข้าไปอีกทีหนึ่ง ลุงฮะยังไงฮะ
แล้วตอนนี้ครับมันฝั่งทางของฮาร์เปอร์ได้เปรียบแล้วไล่สับหลังไล่หลังไปเรื่อยๆตอนนี้สับไปเรื่อยๆไล่เข้ามาใกล้เรื่อยๆสำหรับฝั่งของฮาร์เปอร์ครับ
5-1แล้วเหรอครับ
แฮมครับ
ใช่ฮะลุง JP สับเข้าไปอีกทีนึงฮะแต่เหมือนลุง JP เลือดจะตามอยู่นะฮะตอนนี้ แล้วไปโดนฮะ แล้วปาดก็ไม่โดนฮะกลายเป็นลุงฮาร์เปอร์สับฮะลุง JP ทำไงลุง JP โดนปาดเข้าไปอีกทีนึงฮะลุงฮะ
ใช่ครับตอนนี้เป็นทางฝั่งฮาร์เปอร์น่าจะได้เปรียบทางเลือดอยู่นะครับตอนนี้เราปั๊มออกมาแล้วเป็นฝั่งที่ฮาร์เปอร์วัดเข้าไปแล้วได้ครับตอนนี้ฮาร์เปอร์สับหลังเข้ามา
ดูเหมือนลุง JP จะแบบว่าใจร้อนไปนิดนึงนะฮะตอนนี้
ได้แชมป์นะครับสำหรับ
กลายเป็นว่า
ตอนนี้เป็นฮาร์เปอร์
ขวานก็คือ
5-1ครับ5-1อยู่ครับ5-1
อ๋อ5-1ฮะ
อาจจะไม่มีการแข่งต่อนะครับ
แล้วขวานจะเป็นของใคร
ทางหลังบ้านเขาจะแจ้งสกอร์
คุณฮัปเปอร์นำอยู่ที่5-1นะคะ
ขอโทษด้วยครับเมื่อกี้หลังบ้านนะผิดพลาดขอโทษด้วยครับ
ขอโทษนะฮะ
ทางนี้พร้อมครับ
แต่ดูเหมือนรอบเมื่อกี้นะฮะมีใครสังเกตเหมือนหนูหรือเปล่าที่ลุง JP เหมือนจะพลาดเยอะไปนิดนึงฮะ
ทั้งคู่พร้อมนะคะ
ใช่ครับออกลูกใจร้อนไปนิดเดียวครับ
ใช่แล้วฮะลุงฮะ เอา
มาครับหมูแฮมมาดูกันที่
เริ่มแล้ว
match point ของฮาร์เปอร์ครับจะทำได้หรือไม่
ใช่ฮะแล้วลุงฮาร์เปอร์โดน ลุงฮาร์เปอร์ตามสับฮะลุงฮะ
ถูกครับตอนนี้ฮาร์เปอร์ก้มลงไปปั๊มยาและแลกกันไหมครับตอนนี้เป็นฮาร์เปอร์ที่นำอยู่2ที
ลุงฮาร์เปอร์ทำไง
ฮาร์เปอร์ทีโอ้โห
แต่ไม่โดนฮะ
เป็นโอ้แลกกันไปคนละทีครับตอนนี้
ปาดฮะ
แล้วฮาร์เปอร์ทีอีกแล้วครับแล้วตอนนี้เป็นฝั่ง JP สับเป็นฮาร์เปอร์สับบ้างครับตอนนี้
JP สับแต่ไม่โดนฮะJP สับ JP ก้มลงไปปั๊มแล้วฮะฮาร์เปอร์ทำไงฮาร์เปอร์ลุดเข้าไปแล้วฮะ
ขอ
JP ตามสับ JP ตามสับ
เราต้องถ่ายรูป
JP ตามสับแต่ไม่โดนนะต่างคนต่างพูดฮะลุงฮะ
รายการหรือว่า
ใช่ครับแล้วตอนนี้ฮาร์เปอร์ปั๊มยาวออกมาแล้วตอนนี้ฮาร์เปอร์ไล่มาเขาข้างหน้าแล้วครับตอนนี้ฮาร์เปอร์ boost ลมเข้ามา
โอ้โห
ถือว่าคมมากครับสำหรับจังหวะนี้การ boost ลมของฮาร์เปอร์และ boost ออกมาอีกทีนึงคม
คม
ปิดรายการแล้วค่อยถ่ายครับเพราะว่า
ตอนนี้
โอ้โหปาด
เหลืออีกทีเดียวจะทำได้ไหมจะทำได้ไหมจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าและทำได้จริงๆครับสำหรับฮาร์เปอร์แต่ในรอบนี้เป็นมา ทางขวานเป็นทางฮาร์เปอร์ได้แชมป์ไปนะครับ ตอนนี้
โอ้โหแชมป์เก่า